ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีที่รับผิดชอบกับคดีนี้เนี่ยที่โดนฟ้องกันทุกวันนี้ผมว่าควรจะดำเนินคดีไอ้พวกนี้ให้ถึงที่สุดอันนี้คุณทำกรรมไว้กับดาบวิเชียรที่คุณสรุปอ่ะเพราะตอนนี้อะไรที่ถึงพวกคุณคุณก็รับโทษไปบ้างมีผู้ใหญ่หลายคนหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยพยายามที่จะ ล็อบบี้มา
บิ๊กแจ๊สอดีตผบชน.พ่อทัพบุกบ้านล่าตัวบอสอยู่วิทยาทายาทกระทิงแดงหลังก่อเหตุขับรถหรูชนดาบวิเชียรเสียชีวิตถึงกับลั่นตำรวจที่ให้ความช่วยเหลือคดีนี้ควรถูกดำเนินคดีหลังสำนักงานอัยการสูงสุดมีมติสั่งฟ้องพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงอดีตผบตร.และนายเนกนาคสุขอดีตรองอัยการสูงสุดกับพวกรวม8คนร่วมกันช่วยคดีในการเปลี่ยนแปลงสำนวนลดความเร็วของรถ
ผมนะพูดจริงนะ ไอ้ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีที่รับผิดชอบกับคดีนี้เนี่ยที่โดนฟ้องกันทุกวันนี้
ค่ะ
นะผมว่าควรจะดำเนินคดีไอ้พวกนี้ให้ถึงที่สุด นะไม่ควรได้รับการละเว้นหรอก
ค่ะ
โดยเฉพาะนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ถูกไหมฮะอันนี้คือสามัญสำนึกจิตวิญญาณตำรวจมึงไม่มีเลยเหรอ ถูกไหมแต่ไอ้ข้าราชการอันอื่นนะนักวิชาการบ้างอัยการบ้างเลยอันนี้ผมไม่โทษเขา
ค่ะ
นะเพราะมันเป็นกระบวนการยุติธรรม นะมันเป็นสิทธิ์ของเขา แต่คดีนี้สังคมมันรับไม่ได้ เท่านั้นเองโดนกระแสสังคม แล้วเรื่องนี้มีผู้ใหญ่หลายคน นะฮะหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ย พยายามที่จะ ล็อบบี้มานะครับขอมาขอที่ตัวผมด้วย นะฮะบางครั้งไม่ต้องพูดว่าใครเรียกผมไปพบด้วย นะผมก็บอกเรื่องนี้ผมไม่ติดใจผมจับแล้วก็จับไปแล้วผมไม่ได้ติดใจเพียงแต่ดูแล ครอบครัวญาติพี่น้องเขาให้ดีที่สุด เท่านั้นเองผมเกษียณมาแล้วไอ้คดีนี้มันยืดเยื้อ ผมว่าสัก 6-7 ปีต่อมา ก็มี ผู้บัญชาที่ขึ้นไปชั้นผู้ใหญ่ของตำรวจนี่แหละ นะไม่ต้องบอกว่าใครอ่ะ
ค่ะ
พยายามจะเอาผิดผมเรื่องนี้อีกว่าละเว้นบัตรหน้าที่
ค่ะ
หรือปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ
อืม ทำไมเขาถึง มองว่า
ไม่เข้าใจอ่ะเพราะผมถือว่าผมทำหน้าที่ผมแล้วจบแล้วกูจับแล้ว
ค่ะ
กูส่งไปการสอบสวนแล้วมอบหมายรองที่รับผิดชอบแล้ว ถูกไหม
ค่ะ
อันนี้ยังจะมีการมาหาเรื่องจับผมอีกว่าเรื่องนี้ทำไมผมไม่เดินหน้าต่อไม่คุมคดีเองมันไม่ใช่ นี่คือความเลวของผู้บัญชาระดับสูงในอดีตที่เกษียณไปแล้วเหมือนกัน อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรับไม่ได้เนี่ยนะก็คือเขาโดนชนอุบัติเหตุแต่คุณไปสรุปว่าประมาทร่วมอันนี้ก็ไม่ถูกอยู่แล้ว การที่เขาเป็นคนตายเนี่ยประมาทร่วมหรือเป็นผู้ผิดร่วมเนี่ย สิทธิต่างๆที่เขาจะได้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขาหมดสิทธิ์ไปเลยนะ แทนที่เขาขนาดโอ้โหเขาทำงานจนออกเวรตอนเช้าไอ้หาขี่รถกลับบ้านโดนชน ทั้งเครื่องแบบแทนที่เขาได้เลื่อนยศโอเคถูกไหมอาจจะในดาบประวัติศาสตร์ลูกหลานเขาได้ภูมิใจพ่อเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ถูกไหมอาจจะได้ยศพันตำรวจตรีพันโทก็ว่าไป อันนี้เขาก็ไม่ได้ นะแล้วสิทธิต่างๆอีก นะฮะที่เขาควรจะได้ นะอันนี้คุณทำกรรมไว้กับดาบวิเชียร ที่คุณสรุปอ่ะเพราะตอนนี้อะไรที่ถึงพวกคุณคุณก็รับโทษไปบ้างอย่างน้อยกระแสสังคมเขาลงโทษคุณแล้ว
แม้เวลาล่วงเลยไป 12 ปี 5 ข้อหาที่ตำรวจแจ้ง ปัจจุบันรอดแล้ว 4 ข้อหาเหลือเพียงข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ที่จะหมดอายุความปี 2570 สุดท้ายแล้ว บอสอยู่วิทยาควรกลับมารับผิดชอบหรือไม่
ผมไม่รู้กลับไม่กลับเพียงแต่ถึงคุณกลับมาติดคุกคุณอาจจะไม่ติดคุกเลยก็ได้
ค่ะ
เพราะคุณมีตังค์ นะแต่สังคมเขาประณามคุณไปแล้วสังคมเขาตัดสินไปแล้ว พฤติกรรมของคุณ12 ปี ถูกไหมเขาตัดสินไปแล้ว นะผมเชื่อว่าคุณจะกลับเข้ามาอยู่ในสังคมเมืองไทยคุณไปเจอที่ไหนเขาต้องประณามคุณ
สุดท้ายนี้
จุดเรื่องนั้นลูกน้องผมตายผมยอมได้ไง ถูกไหมมึงจะมาบิดเบือนอะไรยังไงผมก็ไม่ยอม <coughs> ใช่ไหม
ไม่ว่าคนที่บ้านที่เราจะเข้าไปเป็นบ้าน
โอ้ยบ้านใครก็ตามผมไม่ได้สนใจเลยผมมารู้ยิ่งเอายิ่งรู้ว่าเป็นบ้านเนี้ยกระทิงแดงเนี้ย
ผู้มี ค่ะ ค่ะ
นะผมก็ยิ่งตัวไอ้สปบอกเฮ้ยทำไมมึงไม่เปิด ทำไมบอกให้เขาเข้ามารถของกลางอยู่ตรงไหน นะ เอาเมื่อเขาไม่เปิดบอกไม่เปิดไม่ต้องออกมา เดี๋ยวกูมาอีกทีกูกลับมา บอกเดี๋ยวกูกลับมาอีกทีพร้อมกำลังอีก200
อืม
แล้วผมก็ให้ทางพนักงานสอบสวนนะรีบขออนุมัติ หมายค้น
อืม
นะครับขออนุมัติค้นก็เร่งเรื่องขออนุมัติหมายค้นเลยด่วนเลยดูซิว่าเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เจอแต่ไม่ยอมไปขอค้นบ้านนี้ด่วน แล้วผมเข้าค้นเอง แล้วจำจักได้น่าจะ9 โมงอะไรมั้ง
ค่ะ
ไป9 โมงเนี่ย
โอ้ถือว่าเร็วเหมือนกันนะคะ
กี่โมง ก็หมายค้นจะออกผมก็สั่งกำลัง นะเอากำลังของเราของอรินทราชเราไป ใช่ไหมกำลังพอไปถึงปุ๊บก็บอกอยู่แล้วว่า ทั้งหมดเตรียมเลยล้อมบ้านหลังเนี้ยอย่าให้ใครหลุดออกมาแม้แต่คนเดียว
อืม
แล้วเดี๋ยวหมายค้นมาถึงกูเข้าค้นเจออะไรในบ้านหลังนี้เอาให้หมดทุกข้อหา
อืม
ที่ผิดกฎหมายเอาให้หมด
อื
นะไอ้สปไม่เปิดไม่ต้องเปิด มันก็บอกงี้ ใช่ไหมแต่ขนาดมันก็มีหลักฐานบางอย่าง ที่เรากล้าทำ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า เราไปเจอ ไอ้สัญชาตญาณการสืบสวนเนี่ย นะ พอไปถึงปุ๊บ ผมก็ ไปดูบอกเอาไม่เปิดไม่เป็นไรผมก็เดินไปในป้อมยาม นะไปป้อมยามก็หยิบสมุด
สมุดจด
หยิบสมุดบันทึกของยามยามจะเปลี่ยนผัดกันตอน6 โมงไงเนี่ย นะเราก็ไปถึงเราไปยืนดูหยิบสมุดบันทึกมาเปิด พอเราเปิดสมุดบันทึกปุ๊บมันก็มียามคนที่ออกเวรไป
เพิ่งออกเวร
ตอน6 โมงเช้ามันก็บันทึกไว้ นะครับบันทึกไว้ว่าแต่อันเนี้ยอยู่ในสำนวนเปล่าผมไม่รู้ หรือใครไปดึงออกผมไม่รู้ นะแต่ตอนที่เข้าไปเจอเนี่ยผมเป็นคนที่ไปเปิดสมุดยามดู
อืม
ว่าเอ้ยมันสมุดอะไรว่าไปเดินเราก็โกรธอยู่แล้วว่าที่ไอ้ที่สปมึงไม่ยอมเปิด แต่มันบันทึกไว้ว่าคุณบอส
อืม
ขับรถไอ้คันนี้ออกไป
อืม
แล้วก็ออกไปตอนกี่โมงตี 4 ตี 5อะไรไม่จำเวลาไม่ได้แต่แล้วขับกลับเข้ามา มีร่องรอยชน อันนี้
เขาในบันทึกมีร่องรอยเขียนว่ามีร่องรอย
มันเขียนมีร่องรอยอุบัติเหตุอย่างนี้มันถ้าที่จำไม่ผิดนะแล้วทำให้สมุดพอได้สมุดอันนี้ปุ๊บผมก็หยิบสมุดแล้วนี้มาเก็บไว้โดยที่ผมก็ไม่ได้บอกใคร
อืม
ใช่ไหม เป็นหลักฐานชั้นดีผมก็เก็บไว้ แล้วก็ขณะที่พอเก็บไปแล้วเนี่ย เราก็ให้สายสืบไปบล็อกยามตัวนี้ไว้ก่อน
อืม
นะเอายามเนี่ยไปต่อไปก่อนในช่วงนั้น
ไปสอบ
นะฮะในช่วงเช้าก็แค่นั้นเองเราก็มั่นใจอยู่แล้วว่าอย่างนี้
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ทำไมเขาไม่ยอมและที่ผมสลดใจที่สุดก็คือสวป.เอง ซึ่งคุณผู้ใต้บัญชาคุณทำงานปฏิบัติหน้าที่
อืม
นะแต่อุบัติเหตุเสียชีวิตแทนขึ้นจะรีบดู ผู้ใต้บัญชา
อืม
นะรีบไปดูพยายามจัดการให้เขาทำดีที่สุดแต่คุณเสือกเข้าไปอยู่ในบ้าน
อืม
ถูกไหมผู้ที่ก่อเหตุ แล้วคุณก็ไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจด้วยกันทั้งที่นี่เป็นผู้ใต้บัญชาโดยตรงของคุณ วันนั้นผมก็บอกไม่ต้องเป็นแล้วตำรวจแบบนี้ ผมก็เลยบอกว่าพอนั้นปุ๊บผมก็ให้ตั้งกรรมการสอบสวนออกคำสั่งเช้านั้นเลย ให้มาช่วยราชการบชน.ผมก็ไม่รู้จักหรอกใครแต่รู้แต่ว่าเขาก็พยายามที่ว่าให้ใจเย็นผมบอกไม่ใจเย็น เจ้าของบ้านพยายามมาพูดบอก ใจเย็นครับเชิญนั่งก่อนอะไรเงี้ย นะฮะ ผมบอกรถอยู่ไหน เขาก็เฉยบอกนั่งก่อนขอให้นั่งก่อนครับใจเย็นครับผมก็ถามว่ารถอยู่ไหน เอาคุณไม่พาไปเดี๋ยวผมไปเองผมก็เดินตามรอยน้ำมันลงไปที่ ใต้ดิน ผมไม่รู้หรอกว่ามัน2 หรือ 3 ชั้นที่จอดรถใต้ดิน นะพอลงไปว่าในช่องจอดรถคันสุดท้ายมันมีผ้าใบคลุมรถคันนี้อยู่
อืม
นะเพราะฉะนั้นผมมาเอาเปิดผ้าใบเอามาเรียกเดี๋ยวเอารถยกมายกไป ก็กลับไป ใช่ไหมแต่พอยิ่งเปิดผ้าใบปุ๊บเราเห็นเครื่องหมายในดาบเนี่ย ของดาบวิเชียรเนี่ยติดอยู่ที่ใบปัดน้ำฝนเราก็ยิ่งไม่ยอมใหญ่ยิ่งขึ้นใหญ่บอกไม่พูดกันแล้วบ้านหลังนี้ไม่ต้องพูดกับกูแล้ว นะเอาก็รีบ <coughs> ดำเนินการอายัดรถแล้วก็สั่งให้ไป นะแล้วในที่สุดผมก็บอกว่า <coughs> คนขับอยู่ไหน บอสอยู่ไหน
ค่ะ
นะ เขาบอกว่าคนขับเอาไม่ว่าตัวบอกไม่ใช่ผมต้องเอาคนขับตัวจริง
อืมตอนนั้นเหมือนเอาพ่อบ้าน
นะ เขาเอาพ่อบ้านไปมอบตัวแล้ว ผมบอกเอาตัวจริง อย่ามาแต่งเรื่องนี้ไม่เอาเอาตัวจริงมา ผมไม่รู้ถ้ามันผิดเป็นถูกได้แต่ผมไม่ได้ ถ้าทำให้เอาไปจนได้มันจบตั้งแต่วันนั้นแล้ว นะมันจบตั้งแต่คุณวางแผนเอาตัวพ่อบ้านมามอบแล้วแต่มันไม่ใช่
อืม ค่ะ
อย่างผมไม่ได้ ผมไม่ยอมเด็ดขาดลูกน้องผมขนาดนี้ มันจะเป็นอะไรก็ตามเถอะนะผมไม่ยอม มันถึงได้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นผมไม่ได้ต้องการโด่งดังไม่ต้องการอะไรเลยแต่นาทีนั้นผมรับไม่ได้ที่ลูกน้องผมตายตอนนั้นผมพอนั่นไปแล้วเราไม่ได้ผมเองเนี่ยผมไม่ได้นั่นนะผมพูดจริงนะเรื่องนี้เนี่ยในชีวิตตำรวจเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องเล็กนะ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลย นะครับเป็นอุบัติเหตุ
อืม
อันหนึ่งเขาก็ไม่ได้ตั้งใจถามว่าบอสตั้งใจไหมไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุไงแต่เมื่อเหตุมันเกิดแล้วคุณทำยังไง ถูกไหมคุณทำยังไงคุณควรจะดูแลรับผิดชอบไปมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต นะผมไม่ได้โทษคนเป็นพ่อเขาก็ต้องรักลูกเขาพยายามปกป้องแต่ทะแนะต่างหาก ไอ้ที่นาทีที่เกิดเหตุนะเขาโทรไปหาลือใคร ไอ้ทะแนะนี่แหละไอ้ตัวทำให้เรื่องมันทั้งหมดถึงต้อง ไปขนาดนี้ มันไม่จบง่ายเพราะไอ้นี่ นะ อันนี้
ที่แบบคอยแนะนำว่าต้องเปลี่ยนตัวต้อง
ต้องอย่างนั้นแหละมันก็มีก็เพราะไอ้พวกนี้แหละ นะตัวผมเข้าใจตัวคุณเฉลิมเขาก็ไม่ได้คนที่ไม่ดีนะ
ค่ะ
ลองดูเขาก็อะไรเขาก็ช่วยอยู่แล้วแต่เพียงแต่ไอ้ฐานะนี่แหละ มันทำให้ เกิดเหตุบานปลายไปจนขนาดนี้